เราต้องกล้าค่ะ กล้าที่จะลงมือทำ มาถึงตัวอักษรตัวสุดท้ายกันแล้วค่ะ ซึ่งก็คือตัว D นะคะ หรือว่า dare คำคำนี้นะคะ หญิงรู้จักครั้งแรกเลยเนี่ย ตอนที่หญิงอ่านเรื่องของ Walt Disney นะคะ ที่เขาใช้คอนเซปต์ Dream Dare Do นะคะ ตอนสร้าง Disneyland Dream เนี่ยก็คือ Walt Disney เนี่ยเขามีความฝันนะคะ ในการที่ทำสวนสนุกให้กับคนทั่วโลกเนี่ยมาได้สัมผัส มันเป็นการสร้างฝันให้กับเด็กทั่วโลกเลยรวมถึงหญิงว่าผู้ใหญ่ทั่วโลกด้วยนะ ความฝันเนี่ยค่ะมันก็เปรียบเสมือนผลลัพธ์หรือว่าเป้าหมายที่เราต้องการค่ะ ในขณะเดียวกันพอเรามีผลลัพธ์มีเป้าหมายที่เราต้องการแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำถัดมาค่ะ แบบของ Walt Disney นะคะคือตัว D ค่ะ คือ dare เราต้องกล้าค่ะ กล้าที่จะลงมือทำคุณลองสังเกตไหมคะว่าเวลาที่เรามีเป้าหมายค่ะ ที่แบบมันดูแบบเฮ้ยตื่นเต้น ให้แรงบันดาลใจกับเราทำให้เรารู้สึกแบบอยากลงมือทำอยากได้มันมาเนี่ย ในขณะเดียวกันค่ะ แวบเดียวเองไม่แค่กี่วินาทีเองนะคะ คุณจะรู้สึกว่าคุณจะมีเสียงในหัวของคุณค่ะ เข้ามาหยุดแล้วบอกคุณว่า อย่าพึ่งเลย มันไม่น่าจะใช่สำหรับเธอหรอก อย่าพึ่งเลย ฉันไม่น่าจะทำมันได้หรอก คุณเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหมคะ หญิงเนี่ยเจอเสียงในหัวแบบนี้ของตัวเองเนี่ยค่อนข้างบ่อยเลยนะคะ ไม่งั้นหญิงคงลุกขึ้นมาทำไลฟ์แบบนี้นานแล้ว ดังนั้นเนี่ยค่ะ เวลาที่เรามีความมุ่งมั่น มีเป้าหมายบางอย่างค่ะ เราต้องอาศัยความกล้าหาญมากๆเลยที่จะเอาชนะเสียงในหัวตัวเองนะคะ เอาแบบเสียงในหัวตัวเองก่อนนะ ยังไม่ต้องรวมถึงเสียงคนรอบข้างนะคะ ที่บางทีเขาอาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับเรา แต่นั่นมันไม่สำคัญเท่ากับเสียงในหัวตัวเราค่ะว่า มันบอกตัวเราว่าอย่างไง ดังนั้นค่ะ เราถึงต้องแดค่ะ กล้าค่ะ ที่จะลงมือทำค่ะ เมื่อเราลงมือทำแล้วนะคะ มันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จยังไม่ต้องเป็นไรค่ะ เพราะว่าการลงมือทำครั้งแรก หรือครั้งที่2เนี่ยมันอาจจะมีความผิดพลาดบ้าง แต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยได้เรียนรู้นะคะว่าคุณทำอะไรที่มันผิดพลาดไป หรือคุณไม่ได้ทำอะไรไป คุณสามารถที่จะนำกลับมาค่ะ เรียนรู้กับมันค่ะ แล้วนำกลับมาเพื่อสร้างผลลัพธ์ที่คุณต้องการได้ อันนี้แหละค่ะคือความหมายของตัว D ค่ะ Dare นะคะ ตัวอักษรสุดท้ายของยุค COVID พบกับ Ying On Earth นะคะที่ Facebook Live ทุกวันจันทร์ 5 โมงเย็นค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วพบกันค่ะ ขอบคุณค่ะ